ทักทายสบายดี FC แฟนคลับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค บอสบิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คือเก่าค่ะพี่น้อง อัปเดตคิวงานการแสดง รายงานการแสดงของค่ายเพลงนะคะพี่น้อง ในทุกๆเช้านะคะ เมื่อคืนแสดงที่หอการค้าจังหวัดยโสธร คนกะให้การต้อนรับ FC แฟนคลับเนืองแน่นคือเก่าค่ะพี่น้อง ทุกพื้นที่ที่ไหนโตเกียวมิวสิคไปแสดงได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะ ขอแสดงความยินดีกับเพิ่น สนุกม่วนจอย เมื่อคืนเป็นแบบครึ่งวงนะ ครึ่งวง ก็คือการแสดง 2 ชั่วโมงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กระนั้นก็ยังสนุกม่วนจอยด้านหน้าเวที เต้นบ่ได้อยู่ได้เซาค่ะพี่น้องเอ้ย ศิลปินที่ไปร่วมงานครึ่งหนึ่งเห็นมีบอสบิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ น้องยูริ น้องสกาย น้องน้ำอูน น้องกล้วย น้องแอนนี่ น้องรีโอค่ะพี่น้อง เอาอยู่คือเก่าค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เป็นงานใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ แจ้งให้ทราบเป็นงานมหากฐินของแม่ฮักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แม่หน่องขอนแก่นนะคะพี่น้อง แม่หน่องขอนแก่น แม่หน่องขอนแก่น เป็นคิวงานที่บ้านกุดรัง ตำบลกุดรัง อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคาม กุดรังนี่เคยเป็นอยู่ในพื้นที่ของอำเภอบรบือ แยกย่อยเป็นอำเภอใหม่นะคะพี่น้อง อำเภอกุดรังนะ เป็นไลฟ์สตรีมมิ่ง EP ที่ 60 นะคะพี่น้อง ผู้ใดซื้ออยู่โคราชเนาะ ปักธงชัยที่บ้านตะขบเที่ยวนั้นจะได้ดูวันนี้ฟรี ที่อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคาม 24 ตุลาคม 2568 มีไลฟ์สตรีมมิ่ง EP ที่ 60 นะคะพี่น้อง อย่าลืมไปชมไปเชียร์ ไปประชิดติดขอบเวที ให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และกะน้องๆศิลปินค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค แล้วบ่ว่าสิเป็นองค์กรของเพิ่นทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังม่วนแน่นอน เสียชื่อเสียงบ่ได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าโตเกียววงใหญ่เลยเด้อค่ะมื้อนี้เด้อ เป็นบ้านของผู้ข้านำเด้อค่ะพี่น้อง เป็นอำเภอบรบือ เป็นบ้านเกิดของแอดมินเองนะคะพี่น้อง แม่น้องก็เป็นคนบ้านเดียวกัน แล้วก็อีกงานหนึ่งของโตเกียวมิวสิคมื้อนี้เป็นคอนเสิร์ตของคุณครูจูนี่ คอนเสิร์ตเดี่ยว ที่บ้านบึงเนียม บึงฉิม บึงไข่นนเนี่ยค่ะพี่น้อง บึงเนียม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น อยู่ใกล้ๆขอนแก่น ทางสิไปเชียงยืนค่ะพี่น้อง ผู้ใดสะดวกหม่องใด บ่ไปบรบือ บ่ไปกุดรังกะไปให้กำลังใจคุณครูจูนี่ อยู่บ้านบึงเนียม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น พื้นที่อันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าบักฝรั่งค่ะพี่น้อง และก็พืชพันธุ์ธัญญาหารส่งตลาด ศรีเมืองทอง ส่งตลาด อ.จีระนะคะ บ้านบึงเนียมค่ะพี่น้อง นั่นคือรายงานอัปเดตคิวงานการแสดงของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับค่ำคืนนี้สะดวกหม่องใดไปหม่องหั้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตอนนี้แอดมินกำลังสิเตรียมตัวไปร่วมงานบุญบ้านแม่หน่องนะคะ ที่อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคาม ไปม่วนไปยินนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพิ่นบอกว่าบ่าย 3 โมงนี่สิมีการแห่กฐินรอบอำเภอนะคะพี่น้อง ยิ่งใหญ่ตระการตา อินฟลูหลายท่านยืนยันตัวตนจะมานะคะพี่น้อง นักข่าวท้องถิ่น แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้มีหน้ามีตาในวงสังคมมื้อนี้ไปพบปะกันค่ะพี่น้อง ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไป ยามมื้อแลงก็สิมีมหรสพสมโภชโดยวงใหญ่โตเกียวมิวสิค EP ที่ 60 มีไลฟ์สตรีมมิ่งด้วย อย่าลืมด้วยค่ะพี่น้องเด้อ แอดมาส่งข่าวแต่เช้า เอาละค่ะพี่น้องนะ ฟังข่าวฟังข่าวจบแล้ว ฮู้แล้วว่าศิลปินอยู่หม่องใดแน่ โตเกียวอยู่หม่องใดแน่ แอดกะสิขอลาไปก่อน เดินทางไปอำเภอกุดรัง มหาสารคาม พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้โชคดีมีความสุขทุกๆ ท่าน สวัสดีค่ะ